และอย่างที่เราเกริ่นไปกันตั้งแต่ช่วงแรกนะคะว่าช่วงนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนมาเลือกชมเฟอร์นิเจอร์กันที่ Modernform สาขาศรีนครินทร์นะคะเผื่อใครที่กำลังแต่งบ้านอยู่ วันนี้จะได้พอมีไอเดียติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะคะเอาละค่ะที่นี่ที่เราเห็นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสาขาใหญ่ของ Modernform เลยค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบครันมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญยังถือว่าเป็น Eastern Destination ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยของคนเมืองทางโซนตะวันออกด้วยค่ะ ที่นี่เขามีการจำลองนะเป็นมุมเป็นโซนต่างๆ เหมือนกับเราอยู่บ้านหรือว่าอยู่ภายในอาคารสำนักงานเลยนะคะ ทางนี้ก็เพื่อให้คนที่เดินมาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ค่ะได้เห็นภาพนะคะว่าจะกลับไปตกแต่งบ้านของตัวเองยังไง ตกแต่งออฟฟิศของตัวเองยังไงค่ะ และที่สำคัญตรงนี้เป็นเพียงแค่ชั้นแรกเท่านั้นนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีตั้ง 4 ชั้นพื้นที่ 4,000 กว่าตารางเมตรเลยทีเดียว
เอาละค่ะ มาดูกันเป็นชั้นๆนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ชั้น 1-3 เขาจะเน้นไปที่เฟอร์นิเจอร์บ้านและงาน built-in ค่ะ ส่วนชั้น 4 จะเน้นไปที่เฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศโดยเฉพาะเลยนะคะ ชั้น 1 อย่างที่เราเห็นค่ะ ก็ตกแต่งกันในคอนเซ็ปต์ Heritage Living คุณค่าเหนือกาลเวลา สะท้อนผ่านเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกบอกเล่าเรื่องราวความประณีตสง่างาม ส่วนชั้นนี้คือชั้นที่ 2 Sofa Gallery เป็นโซนที่รวบรวมโซฟาเอาไว้หลากหลายดีไซน์เลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกพื้นที่ตั้งแต่คอนโดขนาดเล็กไปจนถึงบ้านขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนชั้นนี้ก็คือชั้น 3 Ergonomic Recliner โซนที่รวบรวม Recliner หรือว่าเก้าอี้ปรับเอนเอาไว้มากมายค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่เน้นความ relax หรือความสบายอย่างเดียว แต่ว่า Recliner ที่ Modernform ยังรองรับสรีระของผู้นั่งได้อย่างถูกหลักอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโซนรวมสินค้าเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับโรงพยาบาลที่ต้องการอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยเพิ่มเติม ส่วนชั้นนี้ก็คือชั้น 4 ชั้นสุดท้าย Office Furniture รวบรวมเฟอร์นิเจอร์สำนักงานเอาไว้ครบครันเลยค่ะ เสมือนเพื่อนคู่คิดที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สร้างความสุขในออฟฟิศให้กับทุกคนในองค์กรค่ะ มาดูเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เราจะพาไปเลือกชมนะคะ อยู่ในกลุ่มของ Ergonomic Recliner เก้าอี้พักผ่อนเพื่อสุขภาพ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่ Modernform ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ที่ประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการ อุปกรณ์ที่เอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตของผู้ใช้งานในกลุ่มนี้ จึงถือว่ามีความจำเป็นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเก้าอี้พักผ่อนเพื่อสุขภาพของ Modernform นี้ก็ได้รับการออกแบบให้มีฟังก์ชัน การทำงานที่คำนึงถึงหลักการยศาสตร์ ตามสรีระ หรือการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อเกิดการพักผ่อนที่สร้างความสบาย ลดความเมื่อยล้าให้กับร่างกาย ผ่านดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ โดยการออกแบบในครั้งนี้ก็มุ่งเน้นตอบโจทย์ 3 กลุ่มผู้ใช้งานหลักๆ ด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือ relaxation กลุ่มคนทั่วไป กลุ่มที่ 2 ก็คือ elder better care กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มที่ 3 ก็คือ mother care กลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่หลังคลอดนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็คือเฟอร์นิเจอร์ตัวแรกเลยค่ะ จากกลุ่ม Elder Better Care นะคะ เป็น Ergonomic Recliner หรือว่าเก้าอี้ที่สามารถปรับเอนได้ตามสรีระของเรา ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาได้เข้าใจความเป็นผู้สูงอายุมากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า Lift Up Chair ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมถึงเรียกว่า Lift Up Chair ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะมันสามารถที่จะ Lift Up ได้นะคะ เป็นฟังก์ชันที่ช่วยพยุงนะคะระหว่างที่เรากำลังยืนขึ้นช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่ผู้สูงอายุยืนนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะก็จะมี 3 สีนะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี้ค่ะรีโมทคอนโทรลนะคะที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็เลือกปรับฟังก์ชันได้ตามต้องการเลย แล้วก็ support นะคะทุกส่วนของร่างกายเราเลยนะคะ อย่างส่วนแรกนะคะก็คือส่วนของศีรษะ ตรงส่วนนี้ก็ support คอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ส่วนหลังปรับเอนได้ตั้ง 170 องศาเลยค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะเขาก็ถูกออกแบบมาสำหรับสรีระช่วงล่างก็คือช่วงกระดูกสันหลังตอนล่างนั่นเอง ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากนะคะ เวลาที่เรานั่ง แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้ที่พักแขนค่ะ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับศอกนะคะ แล้วก็แขนล่างทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากน้ำหนักของหัวไหล่ แล้วก็หนึ่งในไฮไลท์ที่ฉันชอบมากเลยนะคะ ก็คือเนี่ยมีฟังก์ชันรองรับขาด้วย พอกดปุ่มปุ๊บนะคะเราก็จะขึ้นมาแบบนี้ปรับระดับได้ตามที่เราต้องการ ก็จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อของขาเราทำให้วันหนักๆของเราสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเก้าอี้พักผ่อนตัวนี้ยังมีคุณสมบัติในการกระจายน้ำหนักผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ พร้อมกับปรับองศาที่ช่วยให้นั่งสบาย ลุกยืนได้ง่าย เพียงแค่กดรีโมทที่สำคัญไม่ทำให้เกิดแรงกดทับบริเวณหน้าท้องขณะนั่ง แล้วก็ช่วยลดการออกแรงของกล้ามเนื้อต้นขาขณะลุกยืนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
และสำหรับเจ้าของบ้านบ้านไหนนะคะ ที่บ้านนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับ center หรือว่าศูนย์รวมนะของเพื่อนๆชนก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกับโซฟาตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่าคาริเดียนะคะ ตามที่เห็นค่ะ ดีไซน์ก็จะเรียบหรูดู modern แล้วก็เท่มากส่วนตัวเองนะคะชนยังชอบเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเห็นโซฟาหนังชนคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะนึกถึงเรื่องของความร้อนอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่า Modernform นะคะเขาใส่ใจเรื่องของการออกแบบ เขามีการออกแบบฟังก์ชันที่เรียกว่า Airflow Cushion เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยคลายกังวลนะคะ เรื่องของการระบายความร้อนกับโซฟาหนังไปได้เลยนะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ของโซฟาตัวนี้ที่ชนชอบมากที่สุดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่บ้างาน workaholic แบบเรามากๆเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เขาจะมีจุดที่เรียกว่า Smart Connect นะคะ ซึ่งตรง Smart Connect เนี่ยค่ะเขาจะมีนี่ Pop up USB plug นะคะ มองด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีพอร์ต USB อยู่ 2 พอร์ต มี USB-C 1 พอร์ต แล้วก็ตรงรอบๆ ตรงเนี้ยจะมีปลั๊กอีกประมาณ 4 จุด เรียกว่าเพียงพอต่อการเสียบชาร์จ ทุก gadget ทุกอุปกรณ์ของคุณอย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้ภายในพนักพิงและที่นั่งก็ยังเลือกวัสดุขนห่าน เกรดพรีเมียม ผสานกับเทคนิคพิเศษ ช่วยเพิ่มความนุ่มสบาย เมื่อทิ้งน้ำหนักลงไปก็จะให้ความรู้สึกที่ค่อยๆ ยุบตัว แล้วก็อบอุ้มรองรับสรีระได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยสามารถเลือกความนุ่มได้ 2 ระดับนะคะ ก็คือ medium นุ่มปกติ หรือจะเลือก firm นุ่มแน่นได้ตามความต้องการ แถมโต๊ะข้างก็มีลิ้นชักแบบ soft close เปิดปิดนุ่มไม่มีเสียงดัง เอาไว้เก็บของชิ้นเล็กๆ หรือว่ารีโมทอุปกรณ์ต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ
ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาหลาย ๆ คนก็มีชีวิตการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบของ work from home หรือว่าทำงานที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความผ่อนคลาย ความสบาย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องตอบโจทย์การทำงานด้วย ซึ่งเราเรียกว่า multi function นี่เองค่ะ และหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น multi function ก็คือ Mico ที่ชนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วอาจจะเอ๊ะ เขาดีไซน์ออกมาให้เบาะลึกไม่เท่ากันหรือเปล่า แต่จริงไม่ใช่นะคะ มันเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Seat Slide ค่ะ เราสามารถเลือกปรับความลึกของเบาะได้ แต่ยังไม่หมดค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Mico ก็คือว่าเขามีฟังก์ชัน Easy to Connect นะคะ ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ปลั๊กไฟค่ะอยู่ที่บริเวณใต้ฐานโซฟาตรงนี้ เหมาะกับบ้านที่เป็น smart home แบบสุดๆเลย ยกตัวอย่างเช่น ใครมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นใช่ไหมคะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกลับมานะคะ แล้วก็ชาร์จตัวเองได้ ก็จะทำให้ไม่มีสายไฟรก แล้วก็ดูเกะกะทำให้บ้านของเราสวยขึ้นนะคะ หรือถ้าเรานั่งทำงานตรงนี้ เราก็สามารถเลือกที่จะเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ของเราได้เลยทันทีเห็นไหมคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคนี้จริง ๆ ค่ะ
ขอแถมอีกนิดนะคะว่าเจ้าโซฟาตัวนี้เนี่ยทำมาจากวัสดุ microgel บริเวณเบาะพนักพิงและที่นั่ง ซึ่งก็เป็นวัสดุพิเศษค่ะ ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดี คืนรูปได้เร็ว แล้วก็ให้สัมผัสที่นุ่มสบายผ่อนคลายตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญสำหรับคนทำงานออฟฟิศกันบ้าง ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้เหมาะมากสำหรับออฟฟิศที่มีหลากหลายแผนก และนี่ก็คือ Meet in Touch ค่ะ Meet in Touch นะคะ เกิดขึ้นจากความร่วมมือของ Modernform แล้วก็ XC ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมค่ะ โดยร่วมกันนำเสนอโซลูชันระบบการจองห้องประชุมอัจฉริยะในรูปแบบของ Interactive Meeting Room ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับ Microsoft Exchange แล้วก็ Google Calendar ได้ ก็ทำให้เราสามารถที่จะจัดการแล้วก็จองห้องประชุมได้ง่ายแล้วก็แม่นยำมากขึ้นค่ะ ซึ่งชนเชื่อเลยนะคะว่าหลาย ๆ คนค่ะที่จะจองห้องประชุมเนี่ยบางครั้งก็ต้องเจอกับเรื่องของการเช็คคิวเช็คตารางห้องประชุม ถ้าเกิดไม่ได้เช็คอาจจะจองห้องประชุมชนกันได้นะคะ แต่ด้วยสิ่งนี้ Meet in Touch ค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถจัดการบริหารการจองห้องประชุมได้ง่ายสะดวกทุกช่องทาง สามารถจองได้ผ่าน Smart Device อุปกรณ์อัจฉริยะหลายแบบมากนะคะ ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือจะเลือกจองผ่าน Meet in Touch นี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับระบบจองห้องประชุมอัจฉริยะนี้ก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นอีกนะคะ เช่น มีระบบเช็คอิน แสดงสถานะของห้องประชุม สามารถเช็คได้เลยค่ะว่า ห้องประชุมอยู่ในสถานะใดว่าง หรือว่ากำลังถูกใช้งานอยู่ รวมถึงสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ว่าใครคือผู้จอง และระยะการใช้งานนานแค่ไหน นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับระบบอีเมลได้ โดยตัว Meet in Touch จะ sync ข้อมูลให้อัตโนมัติ หลังจากที่เราจองห้องประชุม แถมมีการแจ้งเตือนก่อนการประชุมผ่านอีเมลหรือปฏิทิน ในระบบอีเมลที่ใช้งาน สะดวกสบายรองรับการทำงานของออฟฟิศยุคใหม่ค่ะ
แหมวันนี้นะคะเรามา Modernform ทั้งทีจะไม่แวะมาดูเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวก็ไม่ได้เนี่ยเพราะที่นี่เขามีชื่อเสียงเรื่องของชุดครัวมากๆเลย และนี่แหละค่ะก็คือเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวที่นอกจากจะมีดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ยังใช้ Smart Material หรือว่าวัสดุอัจฉริยะด้วยนะคะ แต่ smart ยังไง เดี๋ยวเราคงต้องมาหาคำตอบกันกับคุณฟูแลมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณฟูแลมคะเมื่อกี้เพิ่งบอกคุณผู้ชมไปว่าเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นวัสดุอัจฉริยะ แต่ชนไม่รู้จริงๆว่าอัจฉริยะที่ว่านี้อัจฉริยะยังไงคะ
ค่ะ ตัววัสดุตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะมีความล้ำสมัย แล้วก็กระบวนการในการผลิตอะค่ะ ก็คือเขาจะเอาแผ่นอะคริลิกมาทำให้แข็งตัวแล้วก็ยืด
ค่ะ
เพื่อจะใช้ระบบกระบวนการในการผลิตอะค่ะ โดยใช้ electronic beam ในการยิงเข้าไปให้เกิดชั้นภูเขาด้านใต้ของตัววัสดุเพื่อเวลาผู้ใช้งานสัมผัสอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะโดนแค่ชั้นภูเขาทำให้เวลามองจะไม่เกิดรอย fingerprint
คือช่วยลดรอยนิ้วมือเพราะว่าเวลาเราทำครัวบางทีก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามือเรามันก็จะมีแบบความเหนียวนิดนึงเวลาเราไปแตะโดนเฟอร์นิเจอร์หรือหน้าบานมันก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ตรงนี้ก็ช่วยได้
ใช่ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะมันลดการหักเหของแสงปุ๊บเนี่ยเวลาเรามองภาพมันก็จะไม่สะท้อนแสง ก็เลยทำให้การมองหน้าบานตัวนี้มันจะดูละมุนแล้วก็ soft touch อะค่ะ เวลาผิวสัมผัสก็จะละเอียดแล้วก็นิ่ม
ค่ะ แล้ววัสดุนี้สามารถนำไปใช้กับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวนี้สามารถนำไปทำตู้เสื้อผ้า ทำชุดครัวแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ติดผนังหรือเป็นโซนที่อยู่ในห้องนอนก็ได้ แล้วก็วัสดุคงทนแล้วก็ดูแลง่ายค่ะ
ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ
ได้
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่กำลังทำครัวอยู่นะคะ หรือว่ามองหาเฟอร์นิเจอร์ที่มีความล้ำสมัยแบบนี้ ก็ต้องแวะมาที่นี่มาให้เห็นกับตามาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณฟูและมากๆค่ะ
ได้ ค่ะสวัสดีค่ะ
กว่าจะออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ดูสวยงามดูทันสมัยมาพร้อมกับฟังก์ชันใช้งานหลากหลายรองรับทุกไลฟ์สไตล์อย่างที่เห็นกัน ก็ต้องบอกนะคะว่า Modernform เขาให้ความสำคัญกับทุกกระบวนการจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่การ research ค้นหาข้อมูลความต้องการของลูกค้า จนไปถึงการคัดสรรวัสดุต่างๆ เพื่อให้ลูกค้ามีตัวเลือกที่หลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์มากขึ้น
โอ้โห วันนี้ละลานตามาก ๆ นะคะ กับเฟอร์นิเจอร์หลากหลายดีไซน์ที่เหมาะกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย จะเป็นครอบครัวใหญ่วัยทำงานไปจนถึงผู้สูงอายุที่นี่เขามีหมดเลยนะ กับ Modernform สาขาศรีนครินทร์ค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์นะคะที่มีเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีสอดแทรกอยู่ ก็อยากให้ได้มาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองที่นี่นะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นกัน มีทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Instagram นะคะ ก็เข้าไปดูกันก่อนได้เพื่อศึกษารายละเอียดค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของ TNN Tech Reports Weekly แล้วนะคะ ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามชมนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้สามารถติดตามข่าวสารเทคโนโลยีและไอทีได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ ดิฉันชนวัจนานนท์ลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True ที่หนึ่งองค์กรดัชนีความยั่งยืนระดับโลก DJSI 2022 ต่อเนื่อง 5 ปีซ้อน